สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาไปหาเห็ดเหมือนเดิม ขึ้นป่าขึ้นเขา ไปติดตามกันว่าสิได้เห็ดบ่เนาะ มาเบิ่งนำกันเด้อ สิหมานหรือบ่หมาน สิได้เต็มกะต่าบ่มื้อนี้ เอากะต่าใหญ่ไปพร้อม ไปจ้ะ ไปนำกันเลยจ้ะ น่ะ ดอกสวยป่ะ
สามดอก
มีดอกนึง
ตัวนั้นไหมเนาะ
อึ๊บ สามดอก เก็บใส่กะต่าก่อน สวัสดีจ้า จิ้มเห็ดเผาะ นี่ เบิ่ง สิเอาให้เบิ่งคักๆ แตก แตกขี้ดิน โอ้ย จิ้มขึ้น จิ้มขึ้น นะ จิ้มกองไว้ กองไว้ เอา เราไปแล้วบ่ยายนะ
อืม
นี่บ่ อันตีว่าเอามือหยุมเอา หยุมเอา <laughs> หยุมบ่ได้แล้ว มือเฮาบ่แข็งแรง
เบิดแล้วเนาะ
เก็บเห็ดแดงแบบสวยงาม เอาอยู่ในกะต่า นี่ในกะต่า กะต่าใหญ่ นี่เป็นป่าเรานะจ๊ะ จะเก็บ เก็บเห็ดถ่านเนี่ย บุ้ย อันนี้เห็ดหยัง เห็ดระโงก โอ้ สองดอกสามดอก
ขาวโอ้ ถ่านดอก
โอ้โห อื้อหือ นี่เห็ดถ่าน ยาวไปพอ
โอเค ดอกใหญ่
อื้อหือ หนาดีคัก
ที่ตีนที่ก็มีนี่นี่
นะ เหยียบเข้าไปนี่แหละ
โอ้ แบบงามเลย
โอ้ เนี่ย แบบสวย อ่ะ เก็บ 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 เก็บไข่เห็ดระโงกนั่นเลย โอ้โห ในการ หอมปะ
หอมเลยเนาะ
เห็ดระโงกของแท้
โอ้ ของแท้ครับ
ไข่ใหญ่มากนะจ๊ะ
โอ้ ขาวใหญ่หนึ่ง
เอาใส่ใส่แล้วฮะ ใส่ใส่
นี่หมู ไม่พอนะ
ใส่ถุงเห็ดเผาะ
โอ้ นี่ไข่หนึ่ง
ฮะ
ไข่บ่เบิด
เห็ดเผาะเฮาก็ได้เด้มื้อนี้
โอ้ สองไข่เนี่ย สามไข่เนี่ย ไข่ไหม
ฮะ โอ้ มื้ออื่นนี่บานโมกโลก สี่ไข่พุ้นตัวน่ะ
สามไข่
สี่ นั่นเด้ เอ้า นี่บ่แม่นบ่
เฮ้ย เออ สี่
<laughs> ในกล่องยังเห็นเนาะ แม่นบ่ค่ะ โอ้โหย แบบสวยอะ ลูกใหญ่แฮง โอ้โห แกงแซ่บแน่นอน ดมพร้อมได้เลยนะ <laughs> ของแท้
ของแท้
โอ้โห
การันตี
เต็มกำ
เพราะว่าหมู่นี้มันออกประจำ
เอาใส่นำกันกับเห็ดเผาะ เห็ดเผาะก็ได้ พุ้น เก็บเห็ดถ่านได้ป่ะนี่ เหลือเห็ดถ่านอยู่ อุ้ย ต่ออีกสองไข่ พ้ออีกสองไข่ มันสิพ้ออีกหลายไข่อยู่ โอ้ นี่นะเขาว่าเต็มกะต่าเนาะ อีกสองไข่
เฮ็ดอันสิเหยียบให้มันนี่นะ
โอ้โห ดูดิ เห็นบ่ เดี๋ยวสิเอาไปเรียงให้เบิ่งอยู่เฮือนดีๆ เด้อบัดนี้ เก็บตก เก็บเห็ดถ่าน เป่านำ เก็บพร้อมเป่านำ เดี๋ยวสิพาไปเก็บหม่องหลายๆ พุ้นเด้อบัดนี้
ว่าคนสายสิ
ว่า
มันดีเนาะ
แม่น เฮาใส่เล็บจิกเล็บเฮาละดำเนาะ
แม่น
ล้างบ่ออกปานใดเด้อมัน
โอ้ หนึ่งเลย ซั่ว ซั่วกินโซ่เนี่ย แม่นบ่
กินโซ่เลยมื้อแลง ขายได้หลายร้อยด้วยนี่ พวกเนี่ยเป็นกระต่ายใหญ่ๆ เนาะ เครื่องกระต่ายพุ่น บ่ได้เอาอยู่ ไปเถิง เดี๋ยวคิดว่าเห็นเห็ดระโงกว่าซั่น ใส่ ไปเบิ่ง
ว่าตายให้
โอ้ ใครเห็นคือข่อยบ่พี่น้อง อ๋อ แมงหม่งกือกำลังกิน โอ้ย ดอกใหญ่แฮงมึงเนี่ย ดอกใหญ่คัก ดอกใหญ่ดอกงาม เห็นยัง จะได้อยู่บ่นี่ โอ้โห บานแล้ว สองดอก โอ้โห ดอกใหญ่แฮง สวยงาม มีไข่มัน ไข่มันก็เก็บมาแล้ว โอ้โห น่า สุดยอด บ่แม่นมีอีกอยู่บ่ บ่แม่นนี่ไข่มันเต็มมือเลย อะไรแม่ มันไม่ติดเหรอ หนึ่ง หนึ่ง อันนี้จะเห็ดเผาะนะจ๊ะ โอ้ย ขาวหัวสัว
กินด้วยกันบ่
ลาวาลาซีออ ว้าว เป็นไง
อ๋อ ได้เลย
ว่าบ่ได้ใส่อันนี้ โอ้ เพิ่นใส่ตะไคร้ข้างล่าง
อ๋อ ได้เลย ว่าสิว่าเรามาสิตาเป็นกลมๆ เนาะ บาดนี้เดี๋ยวปีหน้าได้เฮ็ดอีก
มาซิมเห็ดระโงกทีละ โอ้ย แต่มันร้อนมากเลยเด้ แต่มันร้อนมากเลยเด้
บ่ปากว่ะ
เขาก็ปิดลงหั่นเลย
ตลกดีนี่แหละ ไปซ่อนด้วยกันนะ
ครบแล้ว มาเลย มาซิมเลย อุ้ย เนี่ย มันจะแตกใส่ปากบ่นี่ เห็ดเผาะนี่
แตกแล้วเนาะ
ชิมตัวหน่อย
โอ้ย อันน้อยมันมาสิแซ่บ
แจ่วโคตรซีดเลย วันนี้มีเห็ดระโงกนะจ๊ะ เห็ดเผาะ จู้แจ่ว โอ้โห กินแบบมันฮ้อนเลยเนี่ย เอาเลย เอาเลย
ไข่
โอ้ย อายขึ้นเลยอะ ไข่เห็ดระโงก โอ้โห เป็นไง เฮ้ย จิ้ม จิ้ม จิ้ม
อันนี้ เจียมน้ำ
อื้อหือ โอ้ ฮ้อนบ่ แซ่บบ่
อื้อหือ
แปลว่าหยัง ฮ้อนแฮง ฮ้อนลวกปาก
ดูดอก ดูดอก ดูดอก
โอ้ ดอกนี้แห้งเลยดิ จะแซ่บใส่ตัวนี้ สดแจ่ว เนี่ย โอ้ มันฮ้อนเลย มันฮ้อนเลย เพราะว่าเขาก็ปิดจากเตาแก๊สว่าหั่นเนี่ย เอาให้
ตัว ตัว
อู เขาเอิ้นออกออก
เดี๋ยวมาใส่
อุ้ย กระเทียม หน่อยโพด เขากินประมาณสามสี่หน่วยพุ้นตั๊ว
กระเทียม งาม สามสี่หน่วยบ่
เออ ยังแซ่บ ตัดใส่หลายๆ แบบยำเต็มคำปลุเลย ว้าว
เต็มซ้อนเลยเดี๋ยวนะ เฮ็ดจังได๋
เออ ซ้อน <laughs> ไอ้ที่มาสดแจ่วหลายๆ <laughs> มันจังเผ็ด
อื้อหือ
กระเทียม
ครับ ครับ ก้อนของเพิ่ม